มาเลยมูลาด ป่าหอกไม่โดนยังไงดีมูลาดกลับเงาไหมกลับเงาไหมนี่ไงกลับเงานี่ไงกลับเงานี่ไงกลับเงาแตกไปดิ first blood แตกเอ้ยโอ้โหยอดสลิม ยังไงครับอาเลเตอร์ได้อยู่สวยสวยเพื่อน สุดยอดเลยบอกว่า very good สวย สวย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  สวยมาแล้วมาแล้วอเลเตอร์มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่กระโดดแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงแตกไปดิเอ้ยมาดิมูลาด มูลาดมาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยก็มาดิพี่คนเดียวอ่ะมาดิเก็บสามอ่ะ เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกครั้งในช่อง Step Joox นั่นเองนะครับผม เปิดคลิปทีไรเมื่อยตลอดเลยนะวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่มันเพิ่ง rework นะผมในตำแหน่ง mage นั่นเองซึ่งเพื่อนๆก็อย่ารอช้าแล้วผมมาดูกันในเกมเลยครับผมว่ามันจะเป็นตัวอะไรนะไปลุยกันเลย แล้วเจอกันเอ้ยไม่ใช่สิลุยกันเลย <laughs> แล้วเจอกันมันปิดคลิปไป ฉันจะเล่น Ilumia นี่ไม่อยากจะโชว์ win rate นะครับผมนี่ไม่อยากจะโชว์ win rate นะ <laughs> เห็นไหมหยิบมากี่ตาก็ชนะทุกตา ทั้งที่เพิ่งเล่นไป2ตานะครับผมนะ มา ดูซิเพื่อนๆเขาจะใจดีให้เราเล่น Ilumia ไหมนะครับ เอาให้ไปแบน Ilumia เหรอ เอาโอ้โหโอ้โหดูมันทุกคน กวนโอ้ยทีมผมอ่ะได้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  ได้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 เพื่อทีมเพื่อทีมยอมยอมยอมงานยาวแล้วกูจะเล่นตัวอะไรวะเนี่ยอ้าวโดนแย่งตำแหน่งอีก โดนแย่งตำแหน่งทุกคนทำไงดีเขาจะเล่นดีลักไปแล้วนี่เราก็นี่เลยผมจำได้ว่าผมมีตัวใหม่มาทุกคนตัวไหนดีวะ อยู่ไหนนี่ไงตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ นี่นี่นี่ ผมเอาตัวนี้มาเดี๋ยวพี่เองพี่ป่าเองโอ้โหดูทุกคนดูดิ ผมตั้งการเล่น Ilumia ผมอุตส่าห์กดก่อนนะว่าฉันจะเล่นแล้วโอ้โห ดีลักกับสลิมต้องการให้ผมกดแบนแล้วที่สำคัญคือดีลักกดเน็ตแย่งผมมาทุกคนคิดดูโหทีมไทยร้ายกับผมขนาดนี้ ก็ช่วยไม่ได้ที่ผมจะต้องเอา volkath สุดเก่งของผมมานะครับผมซึ่งก็ดูได้จาก win rate อ้าวดูไม่ได้ <laughs> ดูไม่ได้โอ้โหถ้างั้นผมจะบอกความลับให้ volkath ของผมเนี่ยเพิ่งซื้อมา จริงๆเลยทุกคนสดๆร้อนๆยังไม่ได้เล่นสักตาเลย เนี่ยครับผมข้อหาที่ดีลักกับสลิมไม่ให้ผมเล่น Ilumia นะครับผมอุตส่าห์จะมาเล่น Ilumia โชว์เพื่อนๆกลับกลายเป็นว่าผมต้องมาเล่น volkath แทนนะครับซึ่งก็เตรียมตัวชมกันในเกมได้เลยครับผมว่าจะบันเทิงขนาดไหนนะ <laughs> ดูจากโล่ก็น่าจะรู้ได้นะทุกคนว่าผมเพิ่งซื้อมาจริงๆโล่น่ารักอย่างกับลูกเจี๊ยบคลอดออกมาเพิ่งเข้าเรียนอนุบาลด้วยนะครับผมนะ เตรียมตัวได้เลยตานี้แพ้จะมาโทษกันไม่ได้นะจ๊ะ นายแย่ง Ilumia เราไปเองแต่เราก็จะเล่นให้เต็มที่นะ ไม่งั้นเพื่อนในทีมก็อาจจะ report เราได้นะเราก็ต้องเล่นให้เต็มที่ด้วยนะครับผม <laughs> แต่แพ้ชนะก็ว่ากันอีกทีนะเล่นให้เต็มที่ก่อนนะตานี้แพ้ชนะไม่ว่ากันเพื่อนไป
Okay.
พร้อม มาอยู่กันในเกมแล้วทุกคนไป ลุย นี่อัศวินรัตติการเอ้ยไม่ใช่อัศวินมายาเอ้ยไม่ใช่อัศวินสีขาวถูกแล้ว มาพี่เองพี่เอง มีตังสู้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  มีตังงำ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  มีตัง ไปเลยเวทเหรอได้ไม่มีปัญหาเพื่อน มีตังสู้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 สมัยสวยงามชมเพื่อนไปหนึ่งทีไว้เล่นกันเป็นทีมดีว่ะมีตังงำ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 มาเลยมูลาด ป่าหอกไม่โดนยังไงดีมูลาดกลับเงาไหมกลับเงาไหมนี่ไงกลับเงานี่ไงกลับเงานี่ไงกลับเงาแตกไปดิ first blood แตกเอ้ยโอ้โหยอดสลิมยังไงครับอาเลเตอร์ได้อยู่สวยสวยเพื่อน สุดยอดเลยบอกว่า very good โอ้จังหวะนี้ ได้เลสได้ถึง2แต่ข้างล่างเราก็เละเละเหมือนกันนะเละเหมือนกันนะข้างล่างเราอะงานหยาบแล้วทุกคน ถือว่าคริปโตนายทำหน้าที่ได้ดีที่สุดแล้ว โอ้โหสุดยอดครับผม เอ้ยมูลาด อีอ๋อเจ็บอยู่เหมือนกัน volkath เราก็น่าจะแพ้ทางมูลาดอยู่เหมือนกันนะครับนิดนึง ไปกลับบ้านไม่รู้มันจะมาหลอยเราหรือเปล่านะนั่นไงมาแน่มาแน่ นี่ไง นี่ไงนี่ไงไม่ตายมันไม่ตายลิม นี่ไง นี่ไง เร็วเร็วสวยสวย รอดได้ไงวะดีมากเอเลเตอร์ไปทางนั้นไปทางนั้น โอเคได้ นี่ไงสมัยเดี๋ยวเอ้ยอเดสไอ้เดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าคลิปอย่าเพิ่งตีคลิปอย่าเพิ่งตีนี่ขอบูก่อนขอบูก่อนอุ้ยมายังไงเนี่ยนะเอเลเตอร์อุ้ยนายทำให้ใจฉันหวั่นไหวนะ <laughs> แต่หวั่นไหวอย่างนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะ ไม่ได้กลับบ้านแน่เลยดูจากทรงแล้วเนี่ยโอ้โหอาริสเก็บต๋งเก็บต๋ง มีตังสู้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 เดี๋ยวในมูลาดพุ่งแล้วทุกคน ขับไปนี่จ้าเอ๋ นี่ก่อนเลยลงมาก่อนเลยแตกไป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 ทุกคนไปฝ่ามือแล้วโดนเข้าไปแล้ว ทุกคนไม่เข้าอ่ะอุตส่าห์แทงให้มา โอ้โหดีอ่ะ support กับ mage ตีกันได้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 ถือว่าได้อยู่ <laughs> นี่แทงป้อมให้เหมือนเขามาด้วยกันปะเออโอเคถือว่าอนุโลมให้แล้วกันตอนแรกนะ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  นะนะนะ เคตามนั้นได้เลยเพื่อน ถือว่าเราเข้าขากันดีแล้วเราจะไม่คิดเคืองเรื่องตอนแรกที่เลือกตัวกันนะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยลาก่อนลาก่อนลาก่อนนะจ๊ะลาก่อนลาก่อนนะจ๊ะลาก่อนนะจ๊ะลาก่อนนะจ๊ะ
Okay.
โอ้ยมาเราต้องซุ่มในหญ้าทุกคนมันต้องอยู่แถวๆนี้อยู่แถวๆนี้เชื่อผมนี่ไงนี่ไงไอ้ไม่โดนเขินยังไงเพื่อนมาแล้วมาแล้วยังไง ยังไงมาดิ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 กระโดดเสียบ โอ้ยมันจุกมันจุกมันจุกโอ้โห มือขอจับมือหน่อยก็ไม่ได้ขอจับมือหน่อยไม่ได้ขอจับมือหน่อยโอ้ยโดนล็อกเรียบร้อยนี่ไงไม่เรียบร้อยหรอก อีกทีนึงสวยเพื่อนไม่โอ้คิริโตะสุดยอดนายโอ้โหนี่มันทีม ในฝันทีมในฝันโอ้โห แบบว่าร่วมมือกันมาอย่างโอ้ยไม่น่ารอดแล้วว่ะเราไม่มี ulti กลับบ้านดีกว่ากลับบ้านกลับบ้านกลับบ้านแต่ว่าเราจะลองเสี่ยงดีวะ ช่วยทำ damage ช่วยทำ damage โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็นใจเย็นเราจะตายแล้วจับมือนี่ไงจับมือได้อย่านะอย่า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  ได้ได้อลิสเตอร์อลิสเตอร์เรามาแล้วนะนายอลิสเตอร์เรามาแล้วเรามาแล้วเรามาแล้วคาบอได้สักเรียบร้อยแตกอลิสเตอร์บอก นานี้ oh my god ไปลุย ปล่อยป้อมกลางไปเดี๋ยวรถถังมันตีเราไปช่วยเพื่อนก่อนอลิสลุย ไป มีตังสู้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 มาแล้วอ้าวอลิสเตอร์อย่างนี้ก็ลาก่อนเลยแตก นี่มาแล้วมากระทืบลงโอ้โหมูลาดลาก่อนเลยนะเพื่อนอ้าวอะไรอะไรนี่ไง แตก เอ้ยขอจับมือหน่อยเอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งอุ้ยมีฮิวจากอลิส ดีนะมีอมตะเหมือนกันนิดนึงเมื่อกี้อุ้ยอุ้ยเกือบไปแล้วอลิสขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผมจะไม่ลืมบุญสคุณครั้งนี้เลย ไปแล้วครับมังกรฝากกันด้วยนะทุกคนคุณแม่มาข้างบนครับผมจังหวะนี้ ฝั่งนั้นตัวค่อนข้างสู้เรายากนะถ้าพูดตามตรงนะครับผมทำให้เราเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วด้วย support เราเป็นอลิสอีกมันก็ยิ่งทำให้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะ หรือว่า very good มากมาข้างบนเต็มบวก เอาแล้วลาก่อนนะครับเฟนี่โอ้ยโดน ulti นี่โดนนู่นนี่นั่นคุณแม่นี่ไงยัดหน้าเลยคุณแม่ตามมาเพื่อนลุยคุณแม่กับคุณแม่เหอะจังหวะนี้ผมไม่สนใจคุณแม่แล้วจังหวะนี้ผมไม่สนใจคุณแม่แล้วผมจะไม่พกโทษให้คุณแม่แล้ว โอ้ยมูลาดมาเดี๋ยวแต่เป็น ตาย ดับอนาถสองลาย เฮ้ยมาแล้วเพลงมาดื้อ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  แ <laughs> เพลงติดแผ่นครับผม จบข่าว เร็วๆเพื่อนเราต้องใช้จังหวะนี้ให้เป็นประโยชน์ก่อนที่มูลาดจะ Dimension Slash แรงกว่านี้เพื่อนเร็วๆๆรีบจบรีบจบรีบจบ รีบจบดีกว่าเพื่อน รู้สึกเราเริ่มมีลางสังหรณ์ว่ามันอาจจะแพ้ในภายหลังได้นี่เราเป็นป่าเหรอครับดู assist เยอะมากเยอะกว่า support อีก พลังแห่งมิตรภาพเราจะหมดแล้ว ซิลเลยนะครับผมตัวดีเลยนะเมื่อกี้โคตรแรงอะ แรงแบบแรงจัดแรงจัดชัดจริง แรงจัดชัดจริง ยังไงดียังไงดีมูลาด นี่ไงมาแล้วนี่ไงมูลาดมูลาดทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้ ทำอะไรไว้โอ้มีจุกมีจุก หอกไม่โดน มีท่าพุ่งพอดีนะรอดไป flicker เมื่อกี้ เอ้ยคิริโตะโอ้โหลาก่อนครับฟินี่แต่คิริโตะ damage น้อยนะ เอ้ยโดน slow นี่ไงว่าแล้วคิริโตะ damage น้อยเอางานหยาบแล้วไงเริ่มโยนละเริ่มโยนละอย่างที่ผมบอกนั่นไงเริ่มโยนละเริ่มโยนละโอ้โห นี่ไงแตกไปหนึ่งตัว ยังไงเราก็ไม่รอดอยู่ดีครับ <laughs> โอ้โหตายทั้งทีมเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะต้นเกมทำเขามาอย่างดีบอกแล้วให้รีบจบไม่เชื่อ <laughs> อ้าวเริ่มมีความโยนครับผมเริ่มมีความบ่ายเบี่ยงด่าเพื่อนในทีม เมื่อด่าเพื่อนในทีมกันเมื่อไหร่ปุ๊บอัตราการแพ้จะเพิ่มขึ้นอีก 30% นะทุกคนไม่ต้องห่วงดูดิตอนแรกเรามาอย่างดีอะ แพ้เฉยจะแพ้เฉย โอ้โหดูดิ ไม่นั่นโดนขโมยอะไรหมดเลย แย่เอาดิมาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว มูลาดนี่ฝั่งเราไม่มีตัวไหนหยุดมูลาดได้เลยนะ ดู แม้แต่อลิสก็ยังทำไม่ค่อยค่อนข้างยากนะครับ ด้วยพลังที่ความเป็นมูลาด Dimension Slash ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ตอนแรกที่เราทำมาคืออะไรเพื่อน <laughs> ตอนนี้คิวมันตามทันแล้วนะเพื่อนเป็นไงล่ะแย่งเราเล่น Ilumia โอ้โหบอกเลยถ้าเราได้เล่น Ilumia นะบอกเลยหวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบมาเอา dark หรือเปล่าวะเพื่อน นี่ขนาดมูลาดมันอยู่ offlane นะเรายังสภาพย่ำแย่ขนาดนี้เลยเพื่อนคิดดู <laughs> บอกแล้วมันเอา dark เรียบร้อยตอนแรกก็มาอย่างดีทำไมมันจะภาพจะเละขนาดนี้นี่เอายังไงดีเพื่อนจังหวะนี้ส่งมือจับมือหน่อย เอ้ยมาโอ้ยโดนล็อกเรียบร้อยเรียบร้อยเพื่อนก็ยังไม่เข้าเลยเพื่อนก็ยังไม่เข้าเลยจังหวะนี้ คงต้องทำใจแล้วครับเอาริมริมริม ริมริมเดี๋ยวใจเย็นนะมันเพื่อนพุ่งหนีเฉย โอ้คิริโตะโอ้คิริโตะคิริโตะแตกแตกสิแตกเรียบร้อย โอ้ Genesis Blast ไม่โดน damage แทบไม่มีโอ้อลิสสวยอยู่อลิสสวยอยู่โอ้มัน flicker ออกไปโอ้โห damage เราไปไหนหมดวันนี้ริมเอาหน่อยตอนต้นเกมมันยังรอทำไมตอน late game มันย่ำแย่อย่างนี้ <laughs> โอ้ แพ้ครับแพ้ต้องทำใจครับผมอย่างที่ผมบอกนะเพราะแย่ง Ilumia ไงนายเลยแพ้เนี่ยเรียบร้อยเนี่ยถ้านายไม่แย่ง Ilumia แล้วนะโอ้ยเอ้ยสวย สวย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  สวยมาแล้วมาแล้วอเลสเตอร์มาแล้วพี่มาแล้วพี่มาแล้วพี่กระโดดแล้วนี่ไงนี่ไงนี่ไงแตกไปดีเอ้ยมาดิมูลาด มูลาดมาดิมาดิมาดิเอ้ยเอ้ยก็มาดิพี่คนเดียวมาดิเก็บสามอ่ะเก็บสามอ่ะโอ้โห ยังโหดยังโหดเก็บสามอ่ะก็มาเถอะก็มาเถอะครับก็มาเถอะครับก็มาดิครับ เออมาเยอะเหลือเกินในจังหวะนี้สี่ตัวเราต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อนเพื่อที่จะได้รับชัยชนะกลับมา นะเราต้องทำอะไรสักอย่างนะเพื่อนเราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วไปดันดันดัน ดันไม่น่าทันอ่ะเราเสียไปสองป้อมแล้วอ่ะ มันต้องได้มากกว่านี้ โดนหอกไหมโดนหอกไหมตั้งโล่เลยตั้งโล่เลย มันจะมาแล้วเพื่อน มือสวย นี่ไงแต่ก่อนเปิดก่อนได้เปรียบเปิดก่อนได้เปรียบโดดลงมาสวยทันพอดีโอ้โหจังหวะนี้ตายเกิดก่อนตายเกิดก่อนเร็ว ulti จะหมด ulti จะหมด ulti จะหมด ขายแต่เกิดแต่เราไม่ได้ล็อกไอ้นั่นไว้ไม่ได้ล็อกเคียวไว้ใจเย็นเพื่อนถอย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 กลับบ้าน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 เราไม่มี ulti แล้วเพื่อนโอ้เราไม่มี ulti แล้วเราไม่มี ulti แล้วนี่แล้วเราก็มาออกอันนี้ครับผมแล้วเราก็จะไปออกแต่เกิดอีกรอบนะแต่รอให้ได้ไอ้เคียวก่อนอุ้ยโอ้โหริมเอาว่ะริมเอาว่ะโอ้สวยสวยเมื่อกี้เลยพี่เปิดให้เองน้องเฮ้ยสวยมีโอกาสชนะอยู่เร็วเร็ว เร็วเร็ว เร็วเร็วตีบ้านมันได้เคียวแล้วแล้วก็ออกมานี่เป็นไอ้นี่ก่อเกิดเตรียมพร้อมสู้ตายเพื่อนเรากำลังไปเรากำลังไปเรากำลังไป แต่บอกว่ากำลังไปนะแต่ยังไม่ไป <laughs> บอกกำลังไปมาแล้วมาแล้วมาแล้วได้วิ่งเร็วแล้วกำลังไปเพื่อนมาแล้วมาแล้วอัศวินสีขาวสวยโอ้จังหวะนี้จังหวะพีมันต้องมาแล้วว่ะเพื่อนคาเฟนี่อ่ะเดี๋ยวพี่จัดการเองคาเฟนี่ตัวเนี้ยคาเฟนี่อ่ะสวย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 นี่ไงจับมือเรียบร้อย เกือบแพ้ ตึงตึงเลยตึงเลยหน้านี่ไม่ต้องฉีดโบท็อกก็ตึงเลยตึงเลยโอ้โหตึงเลย นี่ก็คือพลังแห่งมิตรภาพแล้วผมนะนั่นแหละครับผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆชอบก็สามารถกดไลค์ กด subscribe อย่ากดเยอะนะครับมันเจ็บคอนะ <laughs> นั่นแหละผมก็ คลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นก็สามารถติดตามได้นะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะครับนะก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมนะผมจะพยายามอัปโหลดคลิปเรื่อยๆนะครับผมนะถ้ามีเวลาว่างนะครับโอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้คลิปนี้ขอขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้า